เผยรายชื่อสมาร์ทโฟน Xiaomi Redmi และ POCO ที่จะได้รับอัปเดต Android 12 รอช็อปกันให้ฟินกับแคมเปญ Shopee 10 เดือน 10 ด้วย Prehyp 10 เดือน 10 Brands Festival ตั้งแต่วันที่ 29 กันยายน ถึง 10 ตุลาคมนี้ครับช้อปโปร 10 เดือน 10 รับโค้ดส่วนลด Shopee Mall ลดสูงสุด 1,500 บาท ดิลปังแบรนด์ดัง 10 แบรนด์ ส่งฟรีไม่มีขั้นต่ำ สนใจเก็บโค้ดส่วนลด คลิกที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยครับ ก่อนหน้านี้ทาง Google ได้ปล่อย Source Code Android 12 ให้กับโครงการ Android Open Source Project จึงทำให้หลายค่ายเริ่มออกมาประกาศแผนการอัปเดต Android 12 ให้กับสมาร์ทโฟนของตนเองแล้วนะครับ ล่าสุดทาง Xiaomi และ Redmi ก็ได้ออกมาประกาศรายชื่อสมาร์ทโฟนกลุ่มแรก ที่จะได้รับอัปเดต Android 12 เวอร์ชัน Public Beta โดยมีรายชื่อตามนี้ครับ เริ่มจากรายชื่อของสมาร์ทโฟนแบรนด์ Xiaomi ที่จะได้อัปเดตเป็น Android 12 กลุ่มแรก มีรุ่นตามนี้ครับ Mi 11 Ultra Mi 11 Pro และ Mi 11 ต่อด้วย Redmi ที่จะได้อัปเดต Android 12 เป็นกลุ่มแรกมีรายชื่อตามนี้ครับ Redmi K40 Pro Redmi K40 Pro Plus นอกจากนี้ครับยังมีรายงานเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนรุ่นอื่นๆ ที่จะได้อัปเดต Android 12 ในภายหลัง ซึ่งในขณะนี้กำลังอยู่ในช่วงการทดสอบภายใน ซึ่งมีรายชื่อตามนี้ครับ Mi Mix 4 Mi 11X Poco F3 Redmi K40 Mi 11 Lite 5G Mi 10s Mi 10 Mi 10 Pro Mi 10 Ultra Mi 10T Mi 10T Pro Redmi K30s Ultra Mi 11i Mi 11X Pro Redmi K40 Pro Redmi K40 Pro Plus Mi 11 Mi 11 Pro Mi 11 Ultra Mi Mix 4 Mi 11 Lite 4G Mi 10 Lite 5G Mi 10 Lite Zoom Mi 10 Youth Edition 5G Mi 10i Mi 10T Lite Mi Note 10 Mi Note 10 Pro Mi CC9 Pro Mi Note 10 Lite Black Shark 3 Series Redmi K30 Pro Redmi K30 Zoom Poco F2 Pro Redmi Note 8 2021 Redmi 10 Redmi 10X 5G Redmi 10X Pro Redmi Note 9S Redmi Note 9 Pro Redmi Note 9 Pro Max Redmi Note 9 5G Redmi Note 9T Redmi Note 9 Pro 5G Redmi K30 Ultra Redmi K40 Gaming Redmi K30 Redmi K30 5G Redmi K30 5G Racing Redmi K30i 5G Black Shark 4 Series Redmi Note 10 Redmi Note 10S Redmi Note 10T Redmi Note 10 5G Redmi Note 10 Pro Redmi Note 10 Pro Max Redmi Note 10 Pro 5G Redmi 9T Redmi 9 Power Redmi Note 9 4G Poco X3 Pro Poco X2 Poco X3 Poco X3 NFC Poco F3 GT Poco M2 Pro Poco M3 Pro 5G และ Poco M3 ครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ